บางทีผมก็คิดว่าดวงผมเนี่ยมันดีเกินไปหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันหนึ่งเนี่ยของแดงมันจะแตก10ชิ้นได้แล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมมา
อุ้ยเกินไปเปล่า เกม
solo map ไร่ 80K มาพร้อมกับปืนที่โดน
ทำอะไรกันเห็นผมแต่ก็ไม่
buff มาใน patch นี้ครับก็คือ MK14 ที่เพิ่มการยศาสตร์มา2หน่วยมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ก็อย่างที่เรารู้กันครับประสิทธิภาพตอนที่มันยังไม่ได้ buff เนี่ยมันก็โกงอยู่แล้วตอนนี้ buff ขึ้นมาเนี่ยเหมือนโกงเข้าไปใหญ่ครับแต่ผมก็คงไม่เล่น MK14 ทั้งคลิปหรอกมั้งเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ผมฝากคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ let's go และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่เนี่ยผมแนะนำนี่เลยครับ ZGlodTH บริการรับเติมเกมราคาถูกไม่ว่าคุณจะเติมเกมอะไรเนี่ยก็สามารถเติมกับ ZGlodTH ได้เหมือนกันนะครับปลอดภัยแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข UID แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ให้เราเติมเองอีกต่างหากใครที่สนใจเนี่ยกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มา map ไล่เนี่ยผมก็เอากุญแจร้านมาด้วยนะครับทุกคนแล้วก็201แล้วก็เอาเป็นว่าครบทุกดอกนั่นแหละคลิปนี้เนี่ยผมอัดมาจาก stream วันที่20 เมษายนนะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับเปิดได้แต่ของแดงไม่รู้ว่ามัน
ขนาดนี้ทำไมไม่เล่นไนท์เอา
แอบปรับ rate drop หรือเปล่าเนี่ยใครที่เปิดเซฟแล้วได้ของแดงรัวๆเนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้นะครับไปเลยเกิดอย่างเงี้ยไปเลย
เปล่าแล้ว
มึงแค่ปวดวิ่งเปิดเซฟก่อน ตายละไอ้ยาทีวีปะ ทีวีบอกอะ CD sorry ขอเถอะ ขอเถอะว่ะ ขอเถอะว่ะ ไปเถอะไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ครับ อุ้ย เอาแทบอยู่ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นป่ะ โอ้โหหนัก <laughs> หนักอยู่เฮ้ย โอ้ ให้สักชิ้นหนึ่งไม่ได้ไงวะ แกขอแต่เกมไม่ให้อะเนี่ย มานานยังมาได้เพิ่งมาเลยครับเพิ่งมาอุ้ย ว่าแล้วว่าแล้ว มันมาแล้ว <laughs> อันนี้คือเกมแรกของ live stream นั้นด้วยนะครับแล้วก็เกมแรกของวันด้วยทุกคนก็มาเลยครับ
เน้นเปิดของครับเผื่อทีดงทีดีแตก
T1 mod มูลค่าที่มันโชว์นะอาจจะแค่ 600,000นะครับแต่ถ้าเอาไปขายในตลาดเนี่ยผมบอกเลยว่าได้ไม่ต่ำกว่า 900,000 หรือว่าเอาไป craft thermal ขายได้อีกทีเนี่ยผมบอกเลยว่ามีประมาณ1.1 ล้าน2 ให้เห็นแน่ๆนะครับถ้าจัดอันดับของแดงที่แพงที่สุดเนี่ย T1 mod เป็นอันดับที่3นะครับรองจาก CD แล้วก็ยูโทเปียเปิดนี่ไม่ใช่หรอวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงหรือเปล่าโอ้ยโอ้ย โอ้ย ออกดีกว่ากูออกดีกว่า ระบบตื่นยังไม่ตื่นไม่ตื่นระบบไม่ตื่น มาแล้ว เอ๊ะหรือว่าเราสามารถถอดกระเป๋าโอ้อีก5 นาทีกูไม่ถอดละไปเถอะ แต่เราไม่หวั่นว่ะอันนี้จริงแต่เราไม่เคยหวั่นว่ะคือต่อให้ของแดง2 ชิ้นเราก็ไม่เคยจะกลัวใช่ปะ ถ้าหวั่นนี่คือมันไม่ใช่382ไงทุกคนเข้าใจใช่ไหม382คือมันไม่หวั่น อ๋อดอกตกไอ้ <laughs> ตกใจถึงแม้ว่าจะของแดง2 ชิ้น3 ชิ้นผมก็ไม่เคยกลัวครับ แต่เช็คละเอียดกว่าเดิมนิดหน่อย กลัวหน่อยก็ดีนะ ไม่หวั่น มึงทำอะไรอย่าไร้สาระดิ อย่าหนูแถวนี้มันไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เกมแรกนะได้สิงโตแล้วก็
ไอ้
T1 mod เนี่ยโคตรสวยเลยครับแต่
โอ้ทุเรศเกิน
นั่นนะฮะและนี่ก็คือเกม Arena Breakout ที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละครับทุกคนเรามาดูราคาขาย T1 mod กันบ้างดีกว่าครับผมใครที่ได้ T1 mod มาเนี่ยแล้วเป็นมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับก็แนะนำว่าให้ลงขายในตลาดจะคุ้มที่สุดนะครับผมอย่าไปขายให้สายข่าวนะฮะ
ไม่เคยหวั่นนะครับเอ้า
เฮ้ย เปิด201แล้วกันวะ รวยขอให้ตุ๊กตาจีบีออกมันจะออกเหรอตุ๊กตา อ๋อเสียงบอทโอเคโอเคนึกว่าเสียงผมไง เฮ้ย ไม่น่า61มาเยอะเลย แล้วก็จะมีเม้นบอกว่าพี่61แพงกว่านะ ไม่แพงกว่าครับ เฮ้ย
เป็นคนดีเงอะละถอดสโคปเกะกะ
อย่าลืมไปเคลียร์กับไอห้องรับแขกนะพี่นะห้องไหน จะพูด มาเร็วจัง
อะไรสีแดงอนักจังทิ้งไป
ได้ครับ แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันครับถ้าผมฟาร์มของแดงหน้ากล้องเนี่ยคือโอกาสได้ออกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยครับไม่ได้เป็นเพราะหนูไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอกครับมันเป็นเพราะระบบเนี่ยนะฮะระบบฝั่งดีเนี่ยก็มีครับแต่ถ้าระบบฝั่งนี้ก็มีเยอะเหมือนกันคือเขาตีกันทุกไลน์นั่นแหละทุกคน
ว่า กูโดนละ <laughs>
ว่ามึงเล่นผิดคนแล้วล่ะ ว่ามึงเล่นผิดคนแล้วล่ะ อย่ามาครึ่งๆกลางๆกับพี่น้อง
กระสุนด้วย
อุ้ย โอ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ยระบบคนใหม่หรือไงวะ โอ้ย เอากองหนึ่งพอนะ <laughs> กองหนึ่งพอละเดี๋ยวไม่มีให้เล่นวะ <laughs> เดี๋ยวปกติมันจะมี anti ฝั่ง anti ไว้แล้ว โอ้ ถามจริงเหรอวะ แล้วก็เรียบร้อยครับผมเข้าสู่เกม Arena Breakout แบบเต็มตัวเหมือนเดิม ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับเพราะช่วงนี้นะดักโคตรเยอะเลยฮะแต่ไม่เป็นไรครับไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่า เนี่ย ใช้ไออะไรไอโฟนครับ <laughs> นี่ไง นี่ไง นี่ไงไอโฟนไง ขอทีดีแป๊บนึงครับ แบบมาแล้วอย่างเงี้ยโธ่ โอ้ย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 ขอโทษนะครับทุกคนขอโทษนะขอโทษนะอุ้ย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  sorry นะ sorry sorry แบบ โอ้ยแต่ ทำไมต้องออกมาเป็นสิงโตวะไม่อยากได้เลยเนี่ย นี่มันเป็นแค่การหยอก ผมรู้สึกว่าเกมนี้นะ map มันค่อนข้างที่จะเงียบมากๆเลยครับผมก็กะว่าจะไปเก็บของแล้วก็ออกเลยดีกว่าเกมนี้ไม่ค่อยได้ยิงด้วยครับแต่ก็ได้สิงโตมาตัวหนึ่งก็ถือว่าทำมูลค่าได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นไอดีที่ผมเล่นเองเนี่ยแหละ <laughs> ครับ เฮ้ย
เรียกเอา RIPP ยิงตัวตาย
เงินน่ะมันซื้อผมไม่ได้หรอกครับ <laughs> ทำไมมากพอ ผมบอกเลยครับการได้ของแรงผมเนี่ยมันไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่หรอกถ้าผมได้หน้ากล้องนะครับใครที่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้สดๆเนี่ยอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดไลฟ์สดของผมนะฮะไอ้ฝั่ง anti ผมหายเลยว่าฝั่ง anti ผมหนีหมดแล้วตะลงตะลุ่ง คุณหอยดงเอ้ย
ปาด
โอเค ตอนนี้คือสงครามการปาดเนี่ยเริ่มที่จะเบาลงแล้ว
MK14 นะผมกลับมาเล่นครับ
ก่อนหน้าที่ผมไลฟ์ใน stream ผมเนี่ยผมบอกเลยว่า
แต่วันเนี้ย
น่าจะ 3-4 เกมติดได้ครับที่ผมโดนปาด
แม่งล่วงไม่พักเลย
และเกมนี้เนี่ยมีคน donate มาให้ผมเล่นปืน H4 บ้างนะครับผมก็โอเคจัดไปพร้อมกับ
<laughs> วันนี้ล่วงไม่พักเลย
T7 ด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้บอทโอเค อันนี้น่าจะคน นี่ไงมันเข้าไปแล้ว นี่ไง นี่ไง แล้วเปิดเทปอ่ะเทปพี่น้อง เทปฟรีเป็นอ๋อเปิดไปแล้วนี่หว่า เทปฟรีเป็นของพี่เปล่าน้อง เดี๋ยวละ มาเลย ไม่เคยหวาดไม่เคยหวั่น มาแล้วเหรอ อ้าว อันนี้มันแซ่บ มาเลย จะไปไหน มาเลย มานี่ก่อน มาดิ ไหนเหรอใช่เปล่าใช่หรอก อุ้ย โอ้ยโอ้ยโทษทีนะโอ้ยโอ้ย ขอโทษนะขอโทษนะโทษทีโทษที โอ้ย เบื่อของแดงว่ะได้แต่ของแดงเฮ้ย เอามามั่งดินะไอ้พวก LCD เนี่ยแว่นเว่นนะเอามาให้หมด เบื่อ ได้แต่ของแดง
และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กล่าวว่าจะไปเดินเคลียร์ข้างนอกต่อเลยครับเพื่อที่จะเอาให้หมด
แม่งเอ้ย
map แล้วก็เก็บของออกเลยดีกว่าเพราะว่าสิงโตเนี่ยออกมาแล้วครับตัวหนึ่ง
อยากได้หลังมาครับรับหลังก่อนดีกว่า ยิงหลังก่อนหลังมาแล้ว เฮ้ย
นี่ค่ะ
เอาได้ไม่ใช่ปัญหาโอเคโอเค แหม ก็ยังจะเอาผมแล้วนิดๆหน่อยๆก็ยังจะเอา แต่ข้อมายังไม่ได้เปิดนะ ข้อมากับตีหลังมันยังไม่มากันนะแสดงว่ายังเหลือครับ อันดับตรงไหนโห ดีเหมือนกันอยู่ตรงไอ้ดอกไปแหละไม่ไปไหนหรอก อุ้ย ขอโทษนะอุ้ย อุ้ยโทษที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  อุ้ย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  ก็บอกแล้วอยากได้ของอยากได้ของมุงของม่วง ก็ยังได้แต่ของแดง เฮ้ย
ผมกลัวงู
โอ้โอเคโอเคโอเค ไม่กลัวแล้วเนาะผมทิ้งให้ละ โอเคโอเคผมขอโทษผมขอโทษ
ถอดสโคปทิ้ง
โอ้โห มันตายได้เลยนะนั่นน่ะ ได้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  เฮ้ย
ใส่สโคป
โอเค เฮ้ย
ถอดกริบมือกับท้ายปืน
โอ้ เอาหนักไปไหมลูกพี่5 บาทอะ ลูกพี่เอาผมตายเลยเหรอได้5 บาทผม อ่ะโอเคไม่ว่ากัน เฮ้ย มันอยู่ไหนกันวะเงียบเกิน อ้าว เฮ้ยมันไปเล่นตรงไหนกันนะมันเงียบเกิน โอ้โห กูพอรู้แล้ว กูว่ากูพอจะทราบแล้ว กระสุนมันหมดไง กระสุนมันหมดไง
200,000 ใจไปเอาไนกันอีกนิดเดียว
<laughs> เกมนี้นะคนเหมือนกันจะหมดเลยครับผมก็กล่าวว่าจะเก็บของแล้วก็ออกเลยดีกว่าครับเพราะว่าได้ของแดงไปละ2ชิ้นนะครับซึ่งก็โดนทิ้งไปละชิ้นหนึ่งเก็บของออกดีกว่า ออก 6,000 ละเราอะ เรารุ่นเราออกเอ้ย
ผมสงสารเขาไม่ต้องเก็บศพหรอกเนอะ
อ๋อได้ครับได้ตัวนี้เนาะไม่เก็บละโอเค นี่ทิ้งไปก็ได้อ่ะนี่ โอเค เหียละ ปิดละ เฮ้ยโอ้โหบอท เย็นๆสิ นี่ไงมึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรมาส่องอะไรเฮ้ย น่าโอเคไม่เก็บก็ได้ตอนนั้นอ่ะเก็บตัวนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ย โง่
กลัวสิงโต
โอ้โห กลัวทำไม ไม่ต้องกลัวแล้วสิงโตว่า
เก็บดีกว่า
เก็บดีกว่า ใครก็ได้ช่วยผมที
เก็บให้หมด
เออ ตาไหนเออ หมดละอันนะ
เก็บของมาให้หมดหามตายห้ามทิ้ง
โอ้ยล็อกไว้เลยเหรอ สรุปก็คือเกมนี้ได้ของแดงประมาณ4ชิ้นครับแล้วก็ของอื่นๆอีกเพียบเลยครับผมออกประมาณ 2 ล้านครับเกมนี้โดยรวมที่ผมได้ของแดงมาเนี่ยประมาณ10
ทิ้งตัวกี่บาทโอ้โห 500 ก็ไม่อยู่ตอนเนี้ย 500 ก็ไม่เอาอะตอนเนี้ย
กว่าชิ้นครับใช้ระยะเวลาการหาหรือว่าการเล่นเนี่ยไปประมาณ4ชั่วโมงครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย